ของรางจืดกับย่านางนี้ ตัวไหนที่ขับพิษได้ดีกว่ากัน
แม้แต่สมุนไพรอย่างอื่นนะคะ ที่ได้เรียนรู้ไปอะค่ะ ทุกอย่างใช้ได้เหมือนกัน เท่าที่เรามีค่ะใช้ได้หมดเลย ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีย่านางต้องมีรางจืดเฉพาะเฉพาะอย่างนั้นนะคะ ก็ให้สังเกตดู
ก็
ว่าตัวเราอะถูกกันหรือเปล่านะคะ
ใช่ ที่ที่ผมถามไปก็ผมก็อยากใช้ตัวที่ดีที่สุดเพื่อให้มันได้ผลดี
ดีที่สุดเป็นไงคะน้องเมย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ใจเราเป็นไงคะน้องเมย์บอกได้
เราก็ถ้าเราคิดว่ามันต้องดีที่สุดใช่ไหมคะ ของเราเนี่ยมันต้อง มันต้องดีที่สุด <chuckles> มันต้องหายเร็วที่สุด เพราะเราอยากจะใช้ของที่ดีที่สุด เอ่อ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ช่วงนี้เราเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ วิบากเราเนี่ยเขา ถ้าเราวิบากดีส่งผลใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นอย่างที่เราต้องการน่ะค่ะ หายเร็วที่สุด แล้วเราก็ อ่า หายเร็วที่สุด แล้วเราก็ได้สมุนไพรที่ดีที่สุด จริง ๆ ท สมุนไพรที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะ มันก็คือ มันไม่ใช่ย่านาง มันไม่ใช่รางจืด มันขึ้นอยู่ว่า ณ ขณะนั้นมันสมดุลร้อนเย็นกับร่างกายเราไหม ถ้ามันสมดุลร้อนเย็นกับ ถ้ามันสมดุลกับร่างกายเราอะค่ะ อ่า ก็คือมันก็จะดีที่สุดสำหรับร่างกายเรา ไม่ใช่ว่าจะเป็นสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่ง หรือพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง จะต้องเป็นอะไรที่ดีที่สุดน่ะค่ะ เท่าที่พบ ค้นพบมานะ ถ้าพืชชนิดนั้นน่ะเขาไม่ได้สมดุลกับร่างกายเราอะ ต่อให้เขาเป็นพืชที่ดีที่สุด หรือว่าที่ใครบอกว่าแพงที่สุด อะไรที่ดีที่สุด อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาไม่ได้สมดุลกับร่างกายเราเนี่ย เขาก็ไม่ได้เหมาะกับร่างกายเรา มันก็จะไม่ ไม่ใช่อะไรที่ดีที่สุดน่ะค่ะ อะ ของที่ดีที่สุดคือของที่เรียบง่ายใกล้ตัวหยิบใช้ได้ง่าย หาได้ง่าย มีอยู่ในท้องถิ่น เป็นเมื่อไหร่ก็ใช้ได้เมื่อนั้น อันนี้คือดีที่สุดแล้ว แล้วสมดุลเราเลือกที่มันถูกสมดุลกับร่างกายเรา เราหยิบมาใช้เมื่อไหร่สมดุลกับร่างกายเราเป็นไงคะ โรคทุกโรคที่เป็นก็จะทุเลาลงหรือหายไปในที่สุดค่ะ ที่ดีที่สุดคือใจเราอะค่ะ ที่จะ อ่า ได้วางใจว่า อ่า ไม่กลัว อ่า ไม่กลัวโรค ไม่กลัวตาย ไม่กังวล ไม่เร่งผลนะคะ มันก็จะส่งผลให้ร่างกายเราเนี่ยไม่เสียพลังไปกับการกลัว กังวล เร่งผลนะคะ มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยจะ อ่า มา ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอเนาะ อ่า ของร่างกาย มันก็จะทำให้ร่างกายเราทุเลาลงได้เร็วขึ้นหรือหาย ไปในที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ